สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน สุภมัสดุ ขอความดีงาม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย 1265 สิทธิการิยะ แสดงบอกให้รู้ว่าฤาษีทั้งสี่ตน มีพระฤาษีพิมพิลาไลยเป็นประธาน เราจะทำด้วยฤทธิ์ทำด้วยเครื่องประดิษฐ์ มีสุวรรณเป็นต้น คือมีบรมกษัตริย์พระยาศรีธรรมาโศกราช บรมกษัตริย์พระยาศรีธรรมาโศกราชนี้ สำหรับตัวผมเองแล้วสันนิษฐาน บรมนี้ก็คือ ต้นวงอโศก หมายถึงจักรพรรดิอโศกมหาราช ซึ่งมีใจมีศรัทธาได้นำพระพุทธศาสนา เข้ามาเผยแพร่ ฤาษีทั้งสี่ตนเนี่ยจึงพร้อมใจกันสร้างพระพิมพ์ ซึ่งประธานในฤาษีนี้มีฤาษีพิมพิลาไลย แต่ที่นี้วันนี้สำหรับพระชุดเบญจภาคีวันนี้ท่านต้องใช้วิจารณญาณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีข้ออ้างอิงก็คือในทางพุทธศาสนาตำนาน ของทางไทยเรา สืบทอดจนถึงปัจจุบัน ถ้าท่านผู้ใดกล่าวว่าฤาษีตาวัวพระนนทิเกศวรเนี่ย มีจริงไหมหรือไม่มีจริงเป็นการมโนหรือจินตนาการขึ้นมา ทุกท่านก็ลองใช้วิจารณญาณ ดูนะครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนู หรือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มจริงๆแล้วท่านก็คือพระนนทิเกศวร หรือพระฤาษีหน้าวัว เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นว่าภาพที่ด้านหลังนะครับที่ร่างขาวดำนั้นนะครับ ผมได้ขออนุญาตท่านเจ้าของนะครับ มาเพื่อประกอบการศึกษาในพระชุดเบญจภาคีจริงๆแล้วพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนู ท่านก็คือพระนนทิเกศวรครับเพราะว่าท่านเป็นพาหนะของพระศิวะ ก็คือเป็นใหญ่ในบริวาร พระศิวะพระศิวะเนี่ยเกิดก่อนพุทธศาสนาก็คือเกิดก่อน องค์บรมศาสดา เดิมเนี่ย ท่านทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ก็มีถิ่นเดิมอย่างเช่นฤาษีตาไฟนี้ก็คือ ถ้าชื่อ ไปปรากฏที่กรุงกบิลพัสก่อน ที่จะมีพระพุทธศาสนาขึ้นมาเนี่ยเมืองนั้นเป็นเมืองของพราหมณ์ของฤาษี ซึ่งมีพระนามว่ากบิลมุนีหรือพราหมณ์ฤาษีที่มีพระนามว่าฤาษีกบิล นะครับกบิลมุนีหรือ กรุงกบิลพัสเนี่ยนะครับ ก่อนจะเป็นกรุงกบิลพัสเนี่ย ก็เป็นเมืองเดิมของพระฤาษี ซึ่งท่าน มีพระนามว่ากบิลมุนี พระฤาษี ท่านต่างๆเหล่านี้เป็นครู ของศาสตร์สัพพวิชาการ นะครับ แล้วก็พระนนทิเกศวร หรือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนูเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็คือ ฤาษีตาวัวหรือหน้าวัว แต่ทางตำนานไทยเนี่ยได้กล่าวถึงว่าท่านเป็น เดิมเป็นพระสงฆ์ ที่เมืองศรีเทพ เมืองศรีเทพนี้ก็คือ เมืองที่มหาราชพระองค์แรกแห่งราชอาณาจักรสยามพระสิทธิชัยพรหมเทพ เป็นผู้สร้างและปกครองแต่ต่อมาฤาษีหน้าวัวเนี่ยท่าน ย้ายนะครับ ผมต้องเรียกว่าย้ายที่ปฏิบัติธรรมและที่สอนเพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์ นะฮะไปที่ละโวแล้วท่านจะเห็นศิลปะว่าเราจะมองว่าเป็นเหมือนศิลปะ ขอมเป็นศิลปะอู่ทอง ลักษณะแบบนี้เป็นรูปแบบศิลปะเดียวกันนะครับต้นแบบเดียวกัน รูปแบบก็คือ ได้รับวัฒนธรรมจากทาง โดยตรงเลยก็คือ อโศกมหาราชเนี่ยมาจากอินเดีย แล้วก็ มีถิ่นพำนัก ย้ายมาโดยเฉพาะผู้ที่นับถือพุทธศาสนา ก็คือชาวสิงหล นะครับ ลังกา แล้วก็มาที่สยาม ตั้งแต่ต้นราชวงศ์อโศกแต่พุทธศาสนามาก่อนนั้นนะครับและพระฤาษีต่างๆเหล่านี้ อย่างพระฤาษี สุขทัตหรือพระฤาษีวาสุเทพเนี่ย ท่านก็มา ทาง12ปันนา นะครับ พระฤาษีต่างๆเหล่านี้มาก่อนหน้านั้น จึงแปลกใจว่าเอ๊ะพระฤาษีทำไม มีอายุ ยาวนานอันนี้เราก็เกิดไม่ทันเราไม่ทราบต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่า ตรงส่วนนี้ที่สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งนั้นมีอายุยาวนานจริงๆบางท่านเนี่ยเราไม่ทราบได้ว่าท่าน ปฏิบัติได้ฌานแล้วก็อาศัย ฌานบารมีอยู่ ได้นานกี่ร้อยกี่พันปีเราก็ไม่ทราบได้เพราะว่าฤาษีบางท่านเนี่ยไม่ได้ปรากฏ ให้เห็นผู้ที่ปฏิบัติจริงๆก็ จะหาความสงบในการปฏิบัติแต่ฤาษีนี่มีหลายประเภทนะครับพราหมณ์เนี่ยมีทั้งเป็นฆราวาสก็คือมีครอบครัว แต่ก็สามารถที่ปฏิบัติทำได้ศิลปะเราจะมองออกในรูปแบบเดียวกันเนี่ยพวกนี้จะเป็นศิลปะมองเป็นศิลปะขอม จริงๆแล้วก็คือศิลปะเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนได้ว่าได้รับอิทธิพลจากทาง อโศกก็คือ ชาวสิงหลชาวอินเดียเหนือราชวงศ์อโศกนะครับ ซึ่งมามีการสังคายนา พระพุทธศาสนาเนี่ยที่ลังกา นะครับ ก็คือมาจากทางลังกาโดยราชวงศ์อโศกมาที่สุวรรณภูมิ แล้วพระฤาษีต่างๆเหล่านี้ ก็มาด้วยนะครับก็มาด้วยแต่ที่นี้ตำนานไทยเนี่ยนะครับ จะกล่าวถึงท่านพูดถึงเมืองศรีเทพผมก็เลยเรียนเท้าความว่าใครเป็นผู้สร้างก็คือมหาราชพระองค์แรกแล้วก็ในเรื่องศิลปะที่มีอิทธิพล อย่างศิลปะอู่ทองที่ปรากฏเนี่ยจริงๆแล้วก็คือศิลปะลังกาแหละครับหน้า บวบๆนะครับอย่างเช่นพระซุ้มกอเนี่ย ก็คือศิลปะลังกานะท่านเห็นไหมครับ เนี่ยที่เราเรียกว่าศิลปะอู่ทอง เพราะว่า สมัยแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีการ นิยมสร้าง นะครับเป็นองค์ตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะสร้างเป็นครูบาอาจารย์ และพระนนทิเกศวรเนี่ยท่านก็เป็น บริวาร เรียกว่าเป็นใหญ่ในบริวารของพระศิวะพระศิวะเนี่ยนะครับศิวะเจ้า ท่าน เป็นผู้ที่ มีบริวารมากมายไม่เลือก ชั้นวรรณะทุกประเภทเลยนะครับจึงมีผู้นับถือท่านเยอะ นะครับแล้วก็พระศิวะเนี่ยเกิดก่อนพุทธศาสนาเกิดซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่บำเพ็ญเพียรตบะ โยคะแล้วก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งไม่สนใจในเรื่อง อาสวะกิเลส ในเรื่องกามแต่ตอนหลังนี้ได้ถูกทดสอบโดยการ ยิงศรกามเทพจากเทพที่มีนามว่ากามเทพอันนี้มีนะครับกามเทพนี่ก็คือเทพองค์หนึ่ง ที่เมื่อยิงศรไปปักใครและผู้นั้นเนี่ย ก็จะต้อง ด้วยมนต์ต้องด้วยความรัก ที่ศรไปโดนใช้ทดสอบพระศิวะ ไม่สำเร็จนะครับพระศิวะเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ พระนนทิเกศวรหรือ พระฤาษีหน้าวัวพระนนทิหรือพระนันทิเนี่ยนะครับ ท่านก็คือพาหนะ เป็นเทพองค์หนึ่งที่มีรูปร่างงดงามนะครับ แต่ท่านปฏิบัติฌาน แล้วก็ขอพระศิวะ อยากใกล้ชิดอยากอยู่ใกล้พระศิวะ เพราะว่าท่านปฏิบัติฌานโดยการนับถือพระศิวะเวลาท่านปฏิบัติท่านก็จะภาวนาว่า โอมนะมะศิวะ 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 ในลักษณะ รูปแบบ ที่ระลึกถึงเทพเจ้า ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพ แล้วก็เป็นเทพหนึ่งที่ ท่านได้ตั้งจิต อธิษฐานโดยการปฏิบัติฌานเป็นการปฏิบัตินะฮะเขาเรียกว่าปฏิบัติอย่างพระศิวะเนี่ยท่านก็เป็นโยคี ปฏิบัติอย่างแรงกล้าเลย นะแล้วก็มีบริวารนี่ไม่ว่าจะเป็นเทพ เป็นพรหม เป็นมนุษย์เป็น ทุกอย่างสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นบริวารท่านหมดคือท่านไม่เลือกชั้นวรรณะพระศิวะ แล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องในตำนานไทยเนี่ย ว่าฤาษีหน้าวัวพระนนทิเกศวรเนี่ย เป็นสหายกับพระศิวะ แต่ถ้าจะดูจริงๆแล้วพระศิวะหรือฤาษีตาไฟเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันมากทั้งพระเนตรนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำพระฤาษีตาไฟซึ่งนั่นคือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่มาให้ท่านดูลักษณะ นะครับตามพระที่เรานิยมในวงการหรือมาตรฐานเนี่ยผมไม่ทราบว่าเป็น มาตรฐานของใครจริงๆแล้วมาตรฐานเนี่ยมันไม่มีนะในวงการพระเครื่องเนี่ย เพราะมาตรฐานเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่ามาตรฐานของใครเพราะเราดู ในลักษณะแวดล้อมของวงการพระเครื่องตามความเป็นจริงเลยมันจะเป็นรูปแบบนั้น นะครับตรงส่วนนี้ นะครับเราพิจารณาได้สมัยก่อนเนี่ยยังไม่นิยมสร้างเป็น องค์ตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเริ่มสร้างก็สมัย พระมหาธรรมราชาหรือพญาลิไทย เพราะว่าท่าน ศึกษา ศาสตร์ทุกอย่างอย่างลึกซึ้ง นะครับแล้วก็ทรงปราดเปรื่องในศาสตร์ต่างๆ18แขนง ไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎก ที่ท่านประพันธ์ไตรภูมิพระร่วงนั้นก็คือนำมาจากพระไตรปิฎก นะครับและประพันธ์ไม่ใช่เป็นการมโนหรือใช้จินตนาการที่ว่ามีสวรรค์มีนรกนั้น ท่านกล่าวถึง นะครับแล้วก็นำ ความรายละเอียดต่างๆมาจากพระไตรปิฎก สวรรค์นรกนั้นมีจริงนะครับมีจริงแล้วก็พระฤาษีมีจริงที่ว่าจะอยู่กี่ร้อย กี่พันปีนั้นเราเกิดไม่ทันเราไม่ทราบแต่มีเทวดาเดินดินองค์หนึ่งก็คือ หลวงปู่สวงนี้เห็นชัดๆเลยครับว่า จริงๆแล้วท่านเนี่ยมีอายุกี่ปีกันแน่ ในส่วนฤาษีตาวัวหรือตาวัวตาไฟถ้าว่าเป็นการสร้าง เป็นองค์ตัวแทนของ ฤาษีในสมัยนั้นก็ปรากฏพระนามฤาษีตาวัวตาไฟ และการสร้างนี้สร้างถึง ลักษณะที่ไม่ได้ว่าเป็นฤาษีธรรมดาก็คือเป็นเทพแห่งฤาษีเราจะเห็นว่านะฮะในรูปแบบร่างเนี่ย ผู้ที่ นะครับร่างพระนนทิเกศวร ท่านเนี่ยมีจิตศรัทธาต่อ ฤาษีหน้าวัวหรือพระนนทิมากพระนนทิเนี่ยเป็นเทพ มีรูปงามนะฮะจริงๆแล้วมีรูปงามแต่ท่านปรารถนาเพื่อที่จะ มาได้ อยู่ใกล้ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านศรัทธาอย่างที่ผมว่าท่านมาเป็นเพียรท่านก็ระลึกถึงพระศิวะ นั่นแหละครับท่านก็ได้ มา อุบัติหรือเกิดเป็นพาหนะเป็นพระนนทิเกศวรถ้าไปเห็นปราสาทหรือเทวสถานที่ไหน นะครับก็จะเห็น พระนนทิเกศวรเนี่ยอยู่ด้วยเพราะว่า เวลาพระศิวะไปไหนพระนนทิเกศวรนั้นก็ จะจำแรงกายเป็นพาหนะ นะเป็นวัว นะครับ นี่นะครับก็คือในลักษณะพระพิมพ์สมัยก่อนเนี่ยฝีมือทางด้านการช่างเนี่ย มันแปลกมากมันจะต่างจาก ที่ผมเรียนทุกท่านว่ามันจะต่างจากวัสดุการใช้ปัจจุบันเพราะตัวยางไม้เนี่ยมันจะต่างจากวัสดุปัจจุบันที่นำมาใช้สร้างพระจำลองหรือพระเก นะครับแต่บางส่วนเนี่ยทุกท่านมองว่าเป็นของใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมจะทำจำลองหรือทำเก๊เนี่ยผมคงจะไม่ทำแตกต่างจากที่เรานิยมหรือที่เราเรียกว่ามาตรฐานหรอกครับ แต่นี่มันเกิดจากที่เราได้รับตกทอดมา และทุกอย่างนี้นะครับตอนแรกผมก็มองพิจารณาเอ๊ะพระพิมพ์อะไร นะครับ นี่ถ้าเราวางเราไม่ศึกษาต่อเราก็ไม่ได้ทราบได้ นี่แหละครับพระนนทิเกศวร นะครับและพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มหรือหน้าหนูก็คือพระนนทิเกศวรสำหรับพรุ่งนี้เราจะได้รับชมพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ สำหรับมาตรฐานเนี่ยไม่ทราบหรอกครับว่า ในวงการพระเครื่องเนี่ยไม่มีมาตรฐานเพราะว่ามาตรฐานเนี่ยมันอยู่ที่มาตรฐานของใคร สำหรับวันนี้ สุภมัสดุขอความดีงาม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย1265สิทธิการิยะ